เจาะคำตอบแม่แอฟทักษอร ถึงหนึ่งในประเด็นร้อนๆเรื่องหัวใจ ที่แฟนๆบกผู้เชียร์อยากเห็นกลับมา in love อีกครั้ง ดังที่ผ่านมาตกเป็นกระแสข่าวกับหนุ่มหลายๆคน แต่ดูเหมือนว่าคนที่แฟนๆเชียร์มากที่สุดจะเป็นนักการเมืองหนุ่มอนาคตไกล อย่างทิมพิธา หัวหน้าพรรคก้าวไกล เกี่ยวกับเรื่องนี้สาวแอฟก็มีคำตอบให้แล้วมีลุ้นไหมไปเช็คกัน กระแสเชียร์แอฟกับคุณทิมมาแรงจริงๆมันมีหลายแบบหลายกระแสค่ะหลักๆคืออยากให้แม่แอฟมีแฟน ขอบคุณมากค่ะ ช่วยหาให้หน่อย ถามว่าเปิดใจไหม ก็ไม่ได้เปิด แล้วก็ไม่ได้ปิด ใช้ชีวิตปกติค่ะ แอฟรู้สึกว่าเรื่องพวกนี้ เดี๋ยวจะมาก็มาเองค่ะ อยากจะมีคนเคียงข้างอีกสักครั้งไหม ยังไงก็ได้ อย่างที่บอกคือ แล้วแต่จังหวะโอกาสมากกว่า เรื่องอายุใช่ไหม ไม่ติดค่ะ หมายถึงไม่ติดเลยค่ะ วัยไหนก็ได้ เพศไหนก็ได้ เรื่องสเปคเยอะไหม ไม่มีหรอกค่ะ เดิมก็ไม่เคยมีค่ะ เราโตแล้วก็ยิ่งไม่กล้ามีค่ะ รู้สึกว่าถ้ามันดี ด้วยประสบการณ์ที่เราผ่านมา เราก็คงรู้สึกได้เองว่ามันดี งานนี้จะเห็นได้ว่าแม้สาวแอฟจะออกมาปฏิเสธความสัมพันธ์กับทุกหนุ่ม ว่าทุกคนเป็นแค่เพื่อนกัน รวมทั้งหนุ่มทิมด้วย แต่ก็ไม่ปิดตายประตูหัวใจไปซะทีเดียว ยังออกตัวว่าพร้อมเริ่มต้นใหม่เสมอ ดังนั้นแฟนๆคนไหนที่เชียร์คู่นี้ ก็มาโดนให้นักการเมืองคนดัง เอาจริงตามจีบสาวแอฟกันค่ะ ไม่แน่นะอาจจะได้เฮกับข่าวดีก็ได้ค่ะจะรู้